2 1 2 3 นี่ โอ้ ว้าวว้าวว้าว
อันนี้ได้เพราะอะไรลูก
ของขวัญปีใหม่ครับ
โอ้โห
อุ้ย พ่อครับ
ใช้ความพยายามดูทำไงโอ้
โอ้โห มันอร่อยนะครับอุ้ยเขามีอะไรเหรอข้างล่างเนี่ย ต้องแกะข้างล่าง โอ้พ่อดูสิครับ
โอ้โห
แบบดูข้างหลัง นี่ครับมาดูแบบกันนะครับมาดูแบบกันครับ นี่นะครับก็แถมตัวเซฟมาให้หนึ่งตัว
อ๋อมีฐานตัวเชสเหรอ
ใช่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ลูกกระสุนแบบกระถ่ายสองอันนะครับ
โอ้โห
มันต้องมีหอคอยด้วยนะ
หอคอยก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ หอยามอ่ะ
มีอีกเหรอ
เออ
มีเหรอ
เออ
มีเหรอเอ้ยมีอีกมีอีกครับมีอีก
เอ้ย รอ
เป็นหอคอยครับตอนนี้เป็นหอคอยแน่นอน
มีหอคอยด้วย
มันมี แล้วก็มันมีหมาตัวแบบนี้มีรถด้วยครับแบบเอารถแบบนี้หรือว่าลงมาก็ได้ครับ มันเป็นรถเลยนะครับเนี่ยก็ตรงนี้นะครับมันก็จะโดนนะครับ นี่นะครับ
โอ้
ผมก็จะโดนเลย
โห
นี่ก็บดท้ายได้แต่มันต้องตัด
อ๋อเอาใกล้มาใกล้มา
เดี๋ยวเอาคุณไกลมาก่อนนะ นี่ครับคุณไก่ เอ้ยตัดไหนนะครับ ผมที่หนึ่ง นี่นะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะง่วงอยู่เลยไม่ใช่เหรอลูก
อ๋อแล้วทีนี้หนูแล้วครับได้ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ตอนนี้ก็ นี่ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับตอนนี้ใกล้เข้าดาวแล้วนะ โอ้โห
เฮ้ยเรามาได้ของ
มีไดโนเสาร์ด้วยนะ
เอ้ยพ่อครับแกะไม่ได้ ไม่ได้เขาต้องก็ก่อนเลยไหม
โอเค พ่อช่วยแกะนะครับ
บอกว่าต้องบอกยังไงก่อน
ต้องบอกแบบเดิมไหม
บอกอะไร
ต้องบอกแบบเดิมไหม
แบบเดิมคืออะไร
เสร็จแล้วไง เอาพี่น้องเราไม่ได้ทำได้แล้ว
<laughs>
โอ้ โอ้
ดูละกูน โอ้ ไม่โดนนะจริงๆด้วย พอนางจริง พอนางจริงนี่นะครับตอนที่ผมบอก โอ้ยอะไรด้วย โอ้ ยอดนะครับที่ผมบอก
มาจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อน จุ๊บอีกครั้ง โอ้โอ้ ชอบมากเหรอลูก
ชอบมากเลยครับ
อืม อืม จะดื้อไหม
ไม่ครับ หมอทาง ตอนนั้นเรากดตรงไหนเราไม่น่าจะไม่ได้มันจะขึ้นเราก็ลงมาได้ นี่นะคะ เฮ้ยมากเฮ้ยมากเฮ้ยมากโอ้ยเตะเตะอุ้ย พี่ครับพี่ครับพี่ครับ เฮ้ยโอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย อู้อู้ โอ้เท่มากเลยค่ะแบบนี้มีรถด้วย ขอเดินรถหน่อย
มันจะเข้าดาวแล้วนะเนี่ย แหละมันควรจะไปนอนได้แล้วนะได้เที่ยงคืนแล้วนะ
ดังดังนะ
<laughs>
ต้องหมุนทางไหนมั้งครับแม่
ไม่รู้ครับ ลองดู ลองดูซิหมุนทางไหนมันจะออก อู้
พ่อทำแบบนี้นะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย
มีแอบอีก มีแอบอีกเหรอ
ใช่ครับนี่ครับ
<laughs>
ตรงไทยจะไม่มีแอบแล้วนะ
อุ้ยรถหล่นลงมาแล้วน่ะ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หลุดแล้ว แต่ฝั่งนี้มันทำได้ มาแล้ว เราต้องออกมาได้แล้วครับ
มันเดินเองได้เฉยเลยพ่อ
ฮะ
มันเดินเองได้
อะไร
อ่ะกดเลยพ่อดูสิ
ไหน โอ้ กดเปิดกดปิดตรงนี้เหรอ
อ๋อ
นี่อะไรหางไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ครับนี่ไดโนเสาร์ก็โดดนั่งครับ
นี่ไดโนเสาร์อะไร
นี่นะครับก็เป็นอ้าปากได้อ้าปากได้
โอ้โห
ก็รับขาได้ด้วย
โอ้โห
นี่นะครับแล้วก็มีแล้วเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันต่อเลยครับ
อ้าว ใส่ชุด
ยังไม่หมด
Paw Patrol อีกแล้วนี่วันนี้
ใช่ครับ
โอ้ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ผมโอ้ เจ๊ขานี่ครับโอ้ก็ดีดีเลย
โอ้เป็นเพื่อนเขาเลยใช่ไหมโอ้โหเป็นเชฟเลย
ผมไปพอวัดโพเลย นี่พ่อเราไม่ได้สงสารที่เลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะอ่ะ เฮ้ยพ่อครับเฮ้ยแกนะครับ
เออลองพยายามดูก่อน
โอ้ พอแล้วเรามานั่งดีเลย
โอ้โห ของเดิมนี่เป็นอันจิ๋วหลิวไปเลย
ของเดิมก็อันจิ๋วแต่ของใหม่เนี่ยนะ
โอ้โห
ที่กล่องเลยครับ
อ๋อลุยเลยครับ
โอ้ ห่อมาดีมากเลยครับ โอ้ต้องมาก่อนแล้วเนี่ยครับ ต้องมาก่อนอุ้ยหนักดูนะครับเนี่ย อุ้ย เบอร์ได้ด้วยครับดิ เอ๊ะอะไรเนี่ยครับแบบครับ อู้ อุ้ยเอ้ย พ่อครับได้ตรงอะไรเนี่ยครับ
ดึงกล่องมาก่อนสิลูก
อู้
ดึงกล่องออกมาก่อน
นี่น่าเป็นฐานนะครับ ยกขึ้นไปเลย
ดึงกล่องมาก่อนเออ
อะไรอะครับ
หลายอู่หลายอย่างเลย
ไม่รู้เลยครับ อุ้ยเสาแล้วครับเนี่ย เสา อันนี้อะไรนะครับ อะไรอะครับ
หลังคา
โอ้มีโซ่ด้วยครับนี่ โอ้ขับพื้น มันกลับคืนครับมันกลับคืน โซ่มันกลับคืนครับ
หมดยัง
นะครับ ต้องมีแบบนั้นเอ๊ะอะไรนะครับ
หลังคา
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  โอ้ โอ้ไม่โดนจำปา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่โดนจำปา
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วแกะโคน
ก็เหลือแค่รถกับอู้เอ๊ะไข่อันนี้สะสมครับ
โอ้ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
อ้าว โอ้
ใช่ไหม
อ้าวโอ้ใช่ครับ
โอ้ อ๋อเป็นเซตไดโนเสาร์เลยใช่ไหมทั้งรถทั้งหอยามไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ครับ เป็นชุดเลย เธอมาดูที่ นี่ โอ้ ว้าวว้าว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ปิดหอคอย นี่
พี่หอคอยมีหอคอย
อันนี้ก็เป็นแบบนี้ ส่องในเสานะครับ ส่องในเสา
ประกอบเสร็จแล้วฝีมือคุณพ่อเองนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นน้องฟนอยจะเป็นผู้ช่วยตัวป่วน
ไม่ใช่สู้ก่อน
เป็นไงครับถูกใจไหมของขวัญปีใหม่ของคุณแม่
ใจมากครับ
โอ้โห
ถูกใจกว่าเดิม
โอ้โห
บอกรักแม่อีก โอ้โอ้
ไหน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 เอาไหนไหนแล้ว
ว้า นี่
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้คราวเนี้ย
เป็นแบบเหมือน
ของแม่เยอะ
รถวิ่งอะครับเหมือนเป็นแบบ
ตอนนี้กี่โมงวะตีหนึ่ง
โอ้โห
เซอร์ไพรส์ตอนตีหนึ่ง
นี่เสื้อผ้า
เซอร์ไพรส์ตอนตีหนึ่งอีกหนึ่งจ้ะ
นี่ครับโหเรื่องเท่เลยครับ
โอ้โห
เป็นแบบเหมือนรถอันนี้เลย
โหจะเป็นเซตอันนี้จะเป็นเซตไดโนของ Paw Patrol เลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่นะครับ
โอ้
เนี่ยเหมือนจะเป็นแบบริ้วแบบเนี้ย อันนี้เหมือนเปล่า
เอาปล่อย
ไดโนเสาร์
รถออกไปให้กระโดดเหรอ
ใช่ครับ อู้ไม่มีของเล่นจริงๆครับเนี่ย
โอ้โหแม่ชนะเลิศเลย อันนี้เป็นรถจิ๋วหรือเปล่าเนี่ย
รถจิ๋วครับรถจิ๋วครับ
ใช่ไหมเหมือนเป็นรถจิ๋วนะ
นี่ครับ
ปล่อยออกไปอ๋ออันนี้รถยักษ์อันนี้คันนี้รถยักษ์
รถบัสอันนี้ก็รถจิ๋ว อ๋อกันไกลครับกันไกล อ๋อกันไกล จริงๆครับ
โอ้ดูหน้าตา เด็กน้อยนะครับตีหนึ่งยังไม่นอนเลยลูกชายคนนี้
ลูกชายคนนี้นอนดึกครับ
<laughs>
ผมนอนดึกครับ โอ้ ไดโนเสาร์เท่เลยครับ เท่มากเลยครับ
ยังไม่แกะมาเลยเท่แล้วเหรอ
ก็เท่หรอก
โอ้โห
ติเตอร์นี่ก็ เอ้ยรักจิ๋วรักจิ๋ว
รถจิ๋วจริงๆด้วย
เนี่ยดูแล้วพี่
แม่กระดิกนิ้วเนี่ยแม่กระดิกปุ๊บอย่างเงี้ยจะได้ของเล่นแต่ว่าต้องกระดิกฝั่งนี้
ก็ดีเท่
กระดิกแล้วแต่ว่าต้องอยู่ข้างนอกนะแต่แม่จะถือออกมาให้
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ให้คนอื่นเห็น
ครับ
นอกจากแม่คนเดียว
ครับ ครับ
โอ้
หลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้
ให้มัน
รอ
เดี๋ยวเราไม่ได้ลงข้างล่างหรอ
เข้ามา
เออเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วอยู่บนตู้
บนตู้เหรอใช่เปล่า
ใช่ ไปดู
รอใช่ไหมใช่ไหม
แม่ก็ติดนิ้วแล้ว
โอ้โห
ก็เรื่องนี้ก็มา
นี่ นี่นี่จะได้ของขวัญไป10 ชิ้นจริงไหมเนี่ย
นี่แม่เขาเอารถแบบนี้มันเอาไม่ได้แม่เขาลักกระโดดออก
พร้อมยัง ไหนขอรักก่อนขอจุ๊บก่อน หมดแล้วนะกระดิกนิ้วแล้วไม่มาแล้วนะปุ๊บไม่มาแล้วนะหมดแล้ว เวทมนต์หมดแล้ว เวทมนต์หมดแล้วนะ
วู้
ไม่เอาพูดอะไรเลยพ่อ
โอ้โห
หมดแล้วนะหมดสต็อกแล้วนะ
ครับครับครับ
กระดิกนิ้วไม่มาแล้วนะ
ตั้งสติลูกตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ว่าสิแล้วไม่ได้
ตอนนี้กี่โมงของขวัญชิ้นที่เท่าไหร่
ชิ้นที่4ของวันนี้แล้ว
ชิ้นที่4 ตีหนึ่งครึ่ง
โอ้โห
ตีหนึ่งครึ่งแล้วเหรอ อู้ ตัวใหญ่มากเลย
ตัวเท่าคนเลยอ่ะ
แต่ไม่เท่านะ เนื้อตัวถูกอ่ะเอาดิเอง
<laughs>
ตัวเล็กมาก ก็จะเคยเห็น
โอ้
Mario ตัวเล็ก
ทำอะไรได้นะตัวนี้เนี่ย
อ๋อขยับมือได้อันนี้ ใส่หัวได้ จริงอ่ะ ได้จริงอ่ะ ขยับมือได้
ครับ ขยับแขนขาได้ขยับแขนได้ใช่ไหม
ขยับหัวได้ด้วย
อ๋อ
แต่มันถูกกระดิ่งฟอกไฟ โอ้ นี่